กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมาเว้าในส่วนของทางพระเอกนางเอกเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีการไปดินเนอร์พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง ล่าสุดก็สิมีทาง FC แฟนๆ คู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่างๆ ก็บอกว่าทั้งสองคนเหมาะสมกันว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็สิมีในส่วนของหลายๆ คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ได้พูดถึงหรือถามถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง ถามถึงหยังวะติพี่น้อง ถามถึงเรื่องลูกนั่นเองพี่น้อง บอกว่าลูกจะมีมุมมองยังไงกับการกระทำของแม่ตัวเอง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ลูกยังไม่ทันหย่านม แม่จะรีบไปไหน ใจเย็นๆ ว่าซั่นว่า จะทำอะไรก็ให้คิดถึงลูกเยอะๆ เวรกรรม เวรกรรม ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็สิมีบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เว้าถึงว่า ทำไมเขาไม่เอาเวลาอยู่กับลูกๆ คะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนตรงนี้ก็สิมีในส่วนของทาง FC ของทางคุณแพรวพราวเข้ามาฟาดเดือดตรงนี้ทันทีพี่น้อง บอกว่าบ่มักก็เลื่อนผ่าน อย่ามาเบิ่งว่าซั่นว่า ลูกเขา เขาจัดการเอง แล้วก็เขาจัดการได้ดีพร้อมว่าซั่นว่า ไม่ต้องห่วง เรียนโรงเรียนอินเตอร์ มีพี่เลี้ยง ที่พักหรูหราเลิศสุดค่ะ แม่แพรว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า มาดินเนอร์แบบใจฟู ทำกลุ่มปิด คนในกลุ่มเกือบ 3,000 ว่าซั่นว่า คูณ 129 บาท คุณคิดว่าเป็นเงินจักบาท ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ทำเป็นคู่จิ้น คู่จิ้น ว่าซั่นว่า เหลียวเบิ่งกินกันจนว่าค้านแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของ FC ของทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า จัดไปแพรวพราว พวกมันดิ้นใกล้ตายแล้ว ว่าซั่นว่า อะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวได้ไปดินเนอร์ แล้วก็ลงภาพรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้จัดการนิลุยเนาะพี่น้อง ผู้จัดการคุณแพรวพราวก็ได้โพสต์แบบนี้ทันทีพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะเธอ ว่าซั่นว่า เห็นเพื่อนยิ้มได้เราก็มีความสุขแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพสต์จากทางผู้จัดการเนาะพี่น้องเนาะ FC บางคอมเมนต์ก็มาเว้าถึงทันทีว่า มันชัดเจนแล้วแหละ เรื่องลูกคงไม่สน คงไม่ใส่ใจแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าโฟกัสตั้งแต่เรื่องผู้ชาย ว่าซั่นว่า เรื่องลูกเรื่องเต้าคือบ่ต้องสนใจหยัง ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอานั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของความเห็นเนาะพี่น้องเนาะ จากทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้เว้าถึงเรื่องนี้กันเนาะว่า แล้วลูกล่ะ เป็นหยังคือบ่คิดถึงลูกประมาณนี้พี่น้อง คือฟ้าวมีคนใหม่ไวแท้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของทาง FC ได้พูดถึงหรือถามถึงเรื่องลูกเนาะพี่น้องเนาะ กับทางคุณแพรวพราวเนาะ ส่วนพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า